สวัสดีนะครับ สวัสดี เอฟ ซี เชฟหนุ่มนำโชคทุกท่านนะครับผม พบกันวันนี้วันที่ ยี่สิบสี่ เดือน ห้า ปี หกหก กับแนวทางฮานอยสูตรมัดรวมสี่นอยนะครับผม ครับผมก่อนจะไปรับชมแนวทางของวันที่ ยี่สิบสี่ เดี๋ยวเราจะสรุปเอ้ยสลับสรุปผลของวันที่ ยี่สิบสาม กันก่อนนะครับผม วันที่ ยี่สิบสาม นะครับ เชฟหนุ่มให้เด่นที่ หนึ่ง สอง เจ็ด แปด วิ่งรูดที่ เจ็ด นะครับผม อ๋อและอีกอย่างนะครับสำหรับ เอฟ ซี ท่านใดทั้ง เอฟ ซี ใหม่และ เอฟ ซี เก่าที่ยังไม่เข้าอยากไออยากเข้ากลุ่มไลน์นะครับ เชฟหนุ่มก็แอดไลน์มาที่ ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า หก หก ห้า หก ศูนย์ ห้า นะครับผม ก็ เข้ากลุ่มไลน์นะครับ ใครอยากเข้าก็ เชิญได้นะครับ ครับผมสำหรับผลของวันที่ ยี่สิบสาม เฉพาะกิจออก สอง หก หนึ่ง กับ ศูนย์ ห้า ศูนย์ ห้า ไม่มีนะครับ เชฟหนุ่มมีแต่ หนึ่ง ห้า เนาะแล้วก็ สอง หก หนึ่ง หก หนึ่ง หนึ่ง หก ครับผมเข้าตัวกลับเนาะ ศูนย์ ห้า ไม่มี อันนี้ก็ แปด หนึ่ง สอง อันนี้ หก สอง หนึ่ง อันนี้ก็ผิดตัวเดียว มันเฉียวไปเฉียวมาแต้มเดียวตลอดเลย ส่วนรอบอ่า ก็เข้า หก หนึ่ง เนาะ ส่วนรอบพิเศษออก แปด เก้า สี่ กับ เก้า หก หก เก้า มีแต่ เจ็ด เก้า ก็ไม่เข้านะครับรอบนี้ ส่วนรอบปกติออก เก้า เจ็ด สอง กับ หก หก ก็เข้า เจ็ด สอง สอง เจ็ด ตัวเน้นนะครับผม ตัวเน้นเนาะ ส่วนรอบอ่า วี ไอ พี ออก หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง กับ สอง ศูนย์ สอง มา หนึ่ง มาแต่จับคู่ให้ไม่ถูก น่าเสียดาย ดูดิ ตัวเด่น หนึ่ง มานะครับ หนึ่ง มา สอง มา เจ็ด มา แปด ก็มานะครับ มาหมด วิ่งรูดเจ็ดมานะครับ แต่จับคู่ให้ไม่ถูกเองเสียดายเนาะ อันนี้มันออกอ่าดูดิ เก้า เจ็ด สอง เชฟหนุ่มให้ สอง แปด เจ็ด มันผิดอย่างละแต้มอย่างละแต้มจริงๆเลย จับคู่ไงให้มันเข้าไปเป๊ะสักทีในสามตัวตรงๆเนาะ ก็ต้องขอโทษขออภัยเข้าน้อยไปหน่อย อันนี้ให้ตองเจ็ดก็เกือบตองครับ มันผิดไปแต้มเดียว ครับผมเดี๋ยวเราไปตามต่อแนวทางของวันที่ ยี่สิบสี่ กันเลยครับลาวเชฟหนุ่มจะลงคลิปให้ประมาณเที่ยงๆนะครับ สำหรับวันนี้วันที่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ นะครับ เดือน ห้า ปี หกหก เนาะ ฮานอย วันนี้ รวมสี่น้อยนะครับผม วันนี้เด่นที่เทมเทมหนุ่มคำนวณได้เด่นที่วันนี้ เด่นที่ศูนย์ หนึ่ง สอง แล้วก็หกนะครับ วิ่งลูด วิ่งลูดที่หกนะครับวันนี้ เอาตามสูตรเลยเนาะ แต่ศูนย์หนึ่งศูนย์สองนี่มันชอบมาตลอดเลย ลองเอาตัวเด่นมาจับคู่กันดูนี่ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์ สาม แล้วก็ศูนย์สี่นะครับ หนึ่งสอง หนึ่งสาม เอ๊ะแสงเป็นไรเนี่ยเดี๋ยว ยุบยิบยุบยิบไปหมดเลย หนึ่งสี่ แล้วก็หนึ่งห้านะครับ สองสี่ สองห้า สองหก แล้วก็สอง เจ็ดนะครับเอาออกแล้วออกอีกได้ หก เจ็ด หก แปด หกเก้า แล้วก็หกศูนย์นะครับ คู่เบิ้ลก็จะเป็น ศูนย์ศูนย์เนาะ หนึ่งหนึ่ง สองสองแล้วก็หกหก วันนี้ค่อนข้างจะมาต่ำเนาะ สามตัวของเรา สามตัวก็จะเป็น เมื่อวานมันออก หก สองหกหนึ่งวันนี้มันอาจจะออก หก หนึ่ง สอง สองสี่แปด แล้วก็ หนึ่ง สอง สาม สอง ศูนย์ หนึ่ง ครับผมชุดสามตัวของเรามีอยู่ประมาณนี้ สำหรับเข้ากลุ่มไลน์นะครับผมก็จะเป็น ไลน์นะครับ ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า หก หก ห้า หก ศูนย์ ห้า นะครับ แอดไลน์ได้เลยนะครับผมกับกลุ่มอของเชฟหนุ่มนะครับ ก็เปิดไว้ทักทายพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะครับผม ไม่ได้เจาะจงตัวใดตัวหนึ่งหรือว่าถ้ามีอะไรเด็ดๆก็จะมาบอกกันนะ ก็ไม่ได้ไม่ได้เจาะจงให้ในกลุ่มแต่ก็เปิดไว้ทักทายพูดคุยนะครับ สำหรับตัวเด่นวันนี้เด่นที่หก ตัวที่วิ่งรูดได้มีหกนะครับผมกับ หนึ่งเนาะวันนี้หกกับหนึ่งสามารถวิ่งรูดได้ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง สามอีกครั้งหนึ่ง สอง หก หก เก้า แล้วก็ หก หนึ่ง สองนะชุดสามตัว ครับผมมีประมาณนี้หก หนึ่ง สองคู่เบิ้ลก็ เอ่อ หนึ่ง หนึ่งกับหก หกนะครับคู่เบิ้ลติดไว้เนาะเมื่อวานออกไปแล้วนี่หก หก เชฟหนุ่มว่ามันจะเบิ้ลยังไงเนี่ยวันนี้ฝากไว้หนึ่งตัว ที่ นี้วันนี้ถ้ามันเบิ้ลมันจะเบิ้ลตัวไหนเนี่ย เบิ้ลหน้าไหม เดี๋ยวเชฟหนุ่มขอเช็คแป๊บนึง วันนี้ก็ยังเอาตามนี้ก่อนเนาะยังไม่ให้คู่เบิ้ลแต่ตองต้องติดไว้บ้างนะครับ ติดตองไว้ ชอบตองไหนก็ลองจัดดูนะครับติดตองไว้ โอเคครับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้เดี๋ยวช่วงบ่ายๆนะครับเดี๋ยวเชฟหนุ่มจะ ลงคลิปลาวลาวพัฒนาให้หลังจากเข้าติดๆมางวดที่แล้วแป๊กเดี๋ยวงวดนี้เรามาเริ่มต้นกันใหม่ โอเคครับคลิปนี้ฝากไว้เพียงแค่นี้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ